สวัสดีครับผมวันนี้เข้าสวนน้องโอมอีกแล้วนี่ตอนเย็นๆนะครับ วันนี้มีกับดักสามตัวที่ผมต้องลองทดลองดู อันนี้ก็เป็นลิ้น ลิ้นใส่เอาพลาสติกแข็งๆหน่อย ตรงนี้ลองทำดูครับวันนี้ อันนี้ประมาณหกหุน ประมาณหกหุน เจาะรู ขวดน้ำ ขวดน้ำมุกชาเขียวเนี่ยนะครับ นี่ก็เด็กๆตามมาเหมือนเดิม ทดลองว่ามันจะได้ผลไหม เดี๋ยว พวกนี้เวลามันออกไข่ออกลูกแล้วมัน ก็เริ่มจะตายกัน นี่ อันนี้คือรู จิโป่มที่บ้านแถวอีสานเรียกจิโป่มครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า มันจะเข้ารูไหม ตอนแรกต้องกวาดให้เรียบก่อน ผมก็จะเอา ขนาดใส่ อัดรูเข้าไป นี่ก็ปิด ผมจะลองใส่ ว่าจะเป็นยังไง มีสามอันนะครับลองเดี๋ยวเราลองดูครับว่าจะเข้าไหมสามอันเนี่ย เนี่ยขนาดนี้ ก็จะลิ้นเวลาเข้าค่อยเข้าทั้งตัวเข้าไปทั้งตัว ลิ้นก็จะปิด ลิ้นก็จะปิดดันออกมาไม่ได้ ตัวนี้ อันนี้ผมใช้ประมาณหกหุน ช่วงนั้นผมใช้ผมใช้ ที่แล้วผมใช้ไปครึ่งหุน นี่ ผมใช้เจาะ ยัดเข้าไป กับดักที่สาม ถ้าเราไปขุดนะครับบางทีโดนลากไม้มั่งนี่มั่ง ผมก็ค่อยจะได้ ผมใช้สามตัวสามนี่ กับดักสามตัว ดันไว้ ขนาดนี้ ดักไว้แล้ว เรามาดูกันว่า พรุ่งนี้จะเป็นยังไง เรามาดูกันครับ ตอนเช้าๆ เราเข้ามาดูสวนน้องโอมนะครับ ที่เราวางกับดักจิโป่มไปเมื่อวานนี้ สามอัน เรามาดูผลงานว่า จะเข้าไหม กับดักตัวนี้ใช้ได้ไหม เรามาดูกันครับผม วันนี้อ๋อ วันนี้ขุดออกด้านนอก แล้วไม่เข้า ไม่เข้าครับ เราขุดขุดออกด้านนอก สำหรับตัวนี้เป็นไง ตัวนี้ อึ๊บ อืมไม่ได้เพราะว่า มีการดัน ขุดออก ลิ้น ลิ้นกับดักตัวนี้เขาดันออก ไม่ได้ เรามาดูอีกตัวนึง ตัวนี้เป็นไงครับ กับดักตัวนี้ไม่เข้าคือขุดออกด้านข้าง ขุดออกด้านข้าง ผมดักไว้ตรงนี้ มีการขุดออกด้านข้างตรงนี้คือไม่ผ่าน ยังใช้ไม่ได้ครับ ต้องพัฒนาต่อไป